สวัสดีครับผม นะครับจากร้าน โอซี มิวสิค นะครับอันนี้มาบอกทริคเล็กๆน้อยๆพอดีปกติผมทำบ่อยนะครับแต่ว่าบางที ลืมนะครับเวลาผมอธิบายอะไรผมก็ทำเสร็จแล้วแล้วผมก็มาบอกอธิบายครับพอดีเมื่อกี้เจอปัญหากับตัวนี้ก็เลยเอามาบอกกันนะครับจะได้รู้เอาไว้นิดนึงนะครับ ปกติเราก็คือตั้งสายก่อนให้ตรงก่อนเดี๋ยวมันก็ตั้งยากเหลือเกินผมไม่ถนัดเรื่องเล่นกล้องหน้าเอา มองไม่รู้เรื่องเลยเนี่ยได้แล้วคร่าวๆนะครับ สาย6ปกติที่เราตั้งกันนะครับก็คือแน่นอน E ปกติแล้วก็เล่นโน้ต12 intonation ตัวนี้เห็นไหมมันหล่นไปขนาดนี้นะครับ ซึ่งแน่นอนยังไงก็เพี้ยน 100% ล้านเปอร์เซ็นต์ นะครับวิธีการตั้งนะครับ เราก็จะต้องขัน intonation คลายออกเพื่อให้ saddle มันเลื่อนเข้าไปข้างในให้เสียงสูงขึ้นถูกไหมครับ แต่ตัวเนี้ยมันสุดน็อตแล้ว ปัญหาของมันคือพอมันสุดน็อตแล้วเนี่ยเราจะทำยังไงกับ intonation นี้ บางครั้งไม่ได้อยู่ที่ saddle นะครับ intonation ไม่ได้อยู่ที่ saddle มันอยู่ที่ดูให้ดีนะครับ เพี้ยนใช่ไหม แป๊บหนึ่ง เห็นไหม เห็นอะไรหรือยังครับผมยังไม่ได้ขยับ saddle สักนิดหนึ่ง ผมขยับแค่ปิ๊คอัพเอง บางครั้งเนี่ย นะครับมันเป็น trick เล็กๆน้อยๆนะครับมันเป็น trick ที่บางทีเนี่ย บางคนช่างบางคนก็รู้บางคนก็ไม่รู้แล้วกันนะครับอันนี้ก็บอกถือว่า เป็น trick เล็กๆที่ผมก็รู้มาแล้วก็ ใช้บ่อยนะครับแต่บางทีก็ลืมอธิบายให้เพื่อนๆฟังว่า trick ตรงเนี้ยมันเอาไปใช้ได้อย่างนี้อย่างนี้เป็นยังไงนะครับ เรื่องของ saddle หรือเรื่องของอะไรก็แล้วแต่นะครับ ผมไม่ซีเรียสเรื่องนั้นนะครับ จะสูงต่ำดำขาวหรือว่าจะโยกหน้าโยกหลังจะเป็นฟันปลาหรืออะไรผมจำผมไม่เคยซีเรียสเรื่องนั้น นะครับสิ่งที่ สำคัญที่สุดคือ1โน้ตตรง2 radius ได้นะครับ radius ความโค้งได้และ3ที่สำคัญอีกที่หนึ่งนะครับ เวลาตั้งที่ถ้าเกิดเพื่อนๆจะตั้งกันเองนะครับเหมือนเราตั้งตรงนี้ได้ E แล้วเนี่ย นะครับให้คำนึงถึงโน้ตผ่านด้วย โน้ตผ่านคืออะไร เนี่ยเมื่อเราเล่นเนี่ย G มันต้องใกล้ G ใกล้ G ที่สุดเนี่ยอย่างเงี้ยฮะยังตกอยู่เห็นไหมเดี๋ยวเราต้องมานั่งปรับจูนกันอีกนิดนึงนี่ A ใกล้ๆ A เนี่ยมาเล่น B มันก็ต้องอยู่ใกล้ๆ B เนี่ยโน้ตมันถึงจะใกล้เคียงที่สุดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจุดเล็กๆน้อยๆเนี่ยคือจุดโน้ตผ่านเนี่ยให้สังเกตด้วยนะครับ อย่าให้เป็นเหมือนเมื่อกี้ฮะที่ผมกด intonation ตรงนี้แล้วมันหายไปเลยวูบหายไปเลยอันนั้นน่ะเล่นยังไงก็เพี้ยนครับโน้ตเหล่านั้นจะเพี้ยนหมดเลย เพราะฉะนั้นเนี่ย ปิ๊คอัพ ไม่ใช่ว่าไม่มีความสำคัญนะครับ มีความสำคัญและมีผลกับ intonation ด้วยนะครับ การรับปิ๊คอัพการวางตำแหน่งของปิ๊คอัพไม่ว่าจะขึ้นลงสูงต่ำสมมุติว่าผมตัวทำตัวนี้เสร็จแล้วโอเค intonation ตรง สมมติว่าตอนนี้ผมทำไว้ ตีว่ามันตรงนะ ก็ไม่ตรงก็ใกล้เคียงแหละสมมติว่าประมาณนี้ เกิดลูกค้าหรือเจ้าของกีตาร์ตัวนี้ ไม่ชอบแบบนี้อุ้ย sound เสียงไม่ดีเลย ขอปิกอัพขึ้นหน่อย นะครับ ขึ้นสูงๆผลที่เขาจะได้รับมาคืออะไรนี่ครับ เห็นไหมฮะ เล่นตัวเดียวกันโน้ตตัวเดียวกัน setup เดียวกันครับปิกอัพขึ้นนิดเดียวดูไปกันเป็นแถบเลย โน้ตเพี้ยนเป็นแถบเลย เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ปิกอัพมีผล นะครับต่อความเพี้ยนของสายด้วยหลายคนไม่รู้อันนี้ บอกกันไว้เลยนะครับ ผมไม่ใช่คนอมภูมิ แต่ว่าอย่างที่บอกรู้ก็บอกไม่รู้ก็บอกไม่รู้นะครับ อันไหนที่ไม่ชัวร์ก็ไม่กล้าบอกหรอก <laughs> เพราะกลัวกลัวโดนด่ากลัวทัวร์ลงนะครับอ่ะฝากกันไว้แล้วกันแค่นี้นะครับ ลองไป set up กันดูสนุกสนุกนะครับ ลองกลับไปจูนกีตาร์ตัวเองดู แล้วลองปรับปิกอัพดูบางครั้งโน้ตผ่านที่เราเล่นแล้วมันดูเพี้ยนๆเนี่ยลองไปปรับจูนหาตำแหน่งปิกอัพดูดีๆ ว่าปิกอัพตรงนั้นน่ะมันเหมาะไหมกับโน้ตมันใช่โน้ตตรงนั้นไหม นะครับอย่าไปเซตแค่อะไรอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ โน้ตสำคัญที่สุด ขอให้โน้ตหลักตรงโน้ตผ่านตัวผ่านทั้งหมดใกล้เคียงที่สุดนั่นคือสมบูรณ์ที่สุด ขอบคุณครับ